ขออนุญาตเมมแล้วกันคลิปนี้
ไอ้เมมเลยหรอ
ขออนุญาตเมม
You are on the red team.
ขออนุญาตเมมนะครับขออนุญาตเมมนะครับ
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีก5วินาที สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ขออนุญาตเมมนะครับ เดเมนชั่นอีกแล้ว
弱者が次元の力をコントロールするなんて、そもそも無理な話だ。
อะไรอะ <laughs> ตีมี่บูตตังเพราะฉะนั้นเราต้องหาตังให้มากกว่ามัน
行け、アレス。よし。
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เยน่า นี่เลสไปไหมเนี่ย ผมไม่โอเคไม่ไปไม่ไป
行け、アレス。
ไม่ดูไม่ได้เลย
ไม่น่าไปหรอกมั้ง
どこもかしこも次元の力の匂いがするな。
กำลังไป ระวังพุ่มไม้ด้วย
นี่อะไรอ่ะข้างอะไรอ่ะ โอ้โหลุย
あの女二人、
ลุยผักทีกระเด็นกระดอนตุนมากับพอยต์เปิดช่องทางเติมเกมใหม่
こん
เติมไวจัด .com มาพร้อมบริการเติมเกมสุดฮิตสุดปัง ถูกเหมือนแจกราคาแบบแบ่งกันเล่น คุ้มสุดๆ เติมเกม RoV แบบคุ้มๆ ในราคาถูก สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและในไลน์ตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกมถูกเหมือนแจก มีแค่ที่นี่ที่เดียว เติมไวจัดเท่านั้น เติมเกมถูกสุดพร้อมตอบ 24 ชั่วโมง ใครที่กำลังหา ID ROV ผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 ที่มี ID ให้เลือกเยอะ skin rare มีเพียบ การันตีผู้ติดตาม 200,000 คน ชื่อเพจอยู่ใต้คลิป
行け、アレス。
เอาตีเป็นไง
เฮ้ยมันไล่มันไล่มันไล่อีกแล้วมันไล่อีกแล้วพี่จะรอเอาล่าง เยน่า เฮ้ยเยน่าไปนู่น
弱者が次元の力をコントロールするなんて、
บอกเลยว่าชอบเฟนิก
そもそも無理な話だ。
ถอย
ฟิกเกอร์ดิ
アレス、
โอเค เขาเรียกว่าเรียกฟิกเกอร์ให้มันเรียกไปบนว่ะ
みんなやっちまえ。
รอ
เอาก่อนหรือเอา dark เอาก่อนเอา dark นะ
次元モンスターと俺たちの次元の力の源は同じなんだ。これこそ俺の力にふさわしい。
Dragon has been defeated.
力がみなぎってくるのを感じる。
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
4,000อย่าให้มันรวยกว่าอย่าให้มันมีตีมี่ อย่าให้ตีมี่ได้เลี้ยง
skill ultimate พร้อมแล้ว
เฮ้ยเอามันนั่นแหละ ตายตายตาย
An enemy has been defeated.
แรกๆไป
An ally has been defeated.
<laughs> กันเบิร์ดฟินิกเอ้ยชิบหายแล้วฟินิกกู
行け、アレス。
ไอ้ฟิกโยก
あの女二人は、こんな数の次元モンスターも片付けられない。
เฮ้ยบัฟด้วย
と。
ระวังพุ่มไม้ด้วย
<laughs> มารอดักรอดัก เยน่ารองเท้าเกราะ
行け、アレス。
ศัตรูเลนมังกรหาย
ไปไหนวะเยน่า
どこもかしこも次元の力の匂いがするな。
skill ultimate พร้อมแล้ว skill ultimate
รอรับรอรับ
พร้อมแล้ว
กำลังไปเล่นด้านบนนะ
弱者が次元の力をコントロールするなんて、
ยานติดแล้วยานติดแล้ว มันมีชุบนะมีชุบนะ
そもそも無理な話だ。余裕だ。
มันจะฟิก
An enemy has been defeated.
งั้นสอง มันไม่ได้ไม่ถึงว่ะ <laughs>
HP เหลือน้อยแล้ว
โอ้เกม อย่าไม่ตายหรอวะเมื่อกี้มันวาร์ปทันเหรอ
ป้อมเลนกลางของเรา
มันเรียกกันนะมันเรียกกันนะลูกี้
力がみなぎってくるのを感じる。アレス、みんなやっちまえ。
แม่กลับทันตลอด
アレス。
เออดูมัน
Enemy has been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเรา
มันชุบไม่ทันนะดิไม่มีชุบ
このエリアは俺が引き継ぐ。
skill ultimate ยังไม่พร้อม
ได้ได้ได้
余裕だ。
เฮ้ยอย่าตายมูหลาด ไม่นะมูหลาดกลับมา
You have defeated an
อ่าย้อนเปิดตีทำไมอะ
team has destroyed a tower.
skill ultimate ยังไม่พร้อม
次元モンスターと
มันจะเอา dark หรือเปล่า
俺たちの次元の力の源は同じなんだ。まだわからないのか。
ไม่เอาไม่เอา มันจะลงมาเอา dark ว่ะ ทำบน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  อ้าวไอ้เหี้ยบนทำแล้วนี่หว่าเอ้า
どこもかしこも次元の力の匂いがするな。
<laughs> บนแตกแล้วเหรอเอา หลอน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 
俺の力にふさわしい。力がみなぎってくるのを感じる。
เรียกมึงว่างนะ ได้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 ถ้ามันเข้ามาได้
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
มันเอาไปล่างเยอะ
An ally has been defeated.
あの女二人、
พี่ทำบนยาวพี่ทำบนยาว
こんな数の次元モンスターも片付けられないのか。行け、アレス。
เฮ้ยได้น่ะ
これから
ยังไม่ได้วะ
このエリアは 俺 が引き
Ally has been defeated. Ultimate.
เดินตัดแม่น้ำมาอยู่เดินตัดแม่น้ำมาอยู่
skill ultimate ยังไม่พร้อม
アレス、みんなやっちまえ。
เบิร์ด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  โอ้โห เนี่ย
skill ultimate ยังไม่พร้อม
เนี่ยมันเบิ ร์ดไม่พอ
Ally has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เสียว่าตายไหมตายไหมดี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 
Onslaught.
skill ultimate
行け、
พร้อมแล้ว
アレス。
กำลังไปช่วย โจมตี คาเฟนี่ ฝากดูแลป้อมด้วย skill ultimate ยังไม่พร้อม
คาเฟ่ลงคาเฟ่ลง
มังกรของเรา ถูกโจมตี
Your team has destroyed a tower. Your tower has been destroyed.
หาย ครึ่งหลอด
余裕だ。
อุ้ยไม่ตาย
Your team has destroyed
ได้ป้อมได้ป้อมได้ป้อม นี่มูหลาดจะตายมูหลาดโดนไล่มูหลาดโดนบีบ
skill ultimate ยังไม่พร้อม
弱者が次元の力をコントロールするなんて
เดี๋ยวเย็นหน้ามันดักเย็นหน้ามันดัก
そもそも無理な話だ。
มันไปไม่ได้ ได้ไหม โอเค
これこそ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
俺の力にふさわしい。
กลางกลางมาได้นะมาได้นะ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เล่นคมปะล่ะเล่นคมปะล่ะ
Skill ultimate
แต่ว่าฟินิกอยู่ไกลนะมูลาโดนนะ
An ally has been defeated.
เฮ้ยไม่นะมูลาโดน
พี่เล่นได้เนี่ยตรงนี้
กำลังไปกำลังไป
เอาลูอี้ก่อนนะต้องเอาลูอี้ก่อนพี่
เล่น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 ได้ปะ โห
アレス、
โอ้โห
みんなやっちまえ。
ตายตายตายมันจะฟิกตดไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
行け、
โอเคโอเค
アレス。
ได้อยู่ได้อยู่ ไอ้ลูอี้ไม่มีฟิก ประมาณ11 นาทีอะ
Skill ultimate ยังไม่พร้อม
ดันบนเอาป้อมบนได้นะได้ป้อมกลางด้วยเนี่ย
行け、アレス。これから
ระวังคาเฟ่นะระวังคาเฟ่
このエリアは俺が引き継ぐ。
นี่มันปิดหลังหมดเลยปิดหลังหมดเลย
Your team has destroyed a tower.
อุ้ยงั้นหนึ่งไม่ออกว่ะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated.
พลาดว่ะ
An enemy has been defeated.
จริงงั้นหนึ่งไม่ออกไม่งั้นได้คาเฟ่
Your tower has been destroyed.
โอ้
An ally has been defeated.
ฮึบ อ้า
Enemy has been defeated.
กูเกือบตายเฮีย เติมเลือดอยู่เติมเลือดอยู่
どこもかしこも次元の力の匂いがするな。
เฮ้ยอยู่รอดไหม ไม่น่าว่ะ โหมีชุบด้วย
行け。
An ally has been defeated.
余裕だ。
<laughs>
พี่ไม่อยู่ตรงนี้ก็
ตีมี่แม่งตดจังหวะเข้าพอดีเลยว่ะ
よし。
นี่มันอยู่กับตีมี่มีชุบแล้วเนี่ย ต้องเคลียร์คีปว่ะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
アレス、
เฮ้ยตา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 ย
みんなやっちまえ。
โคตรแรงโคตรแรง โคตรแรง
行け、アレス。
แต่พี่เกือบตายตรงนั้นน่ะ
เฮ้ยอย่าน่ามันจะเอาอ่ะ
แต่ว่ากูพี่แล้ว
ไม่เป็นไรพี่มีบูอยู่บีบได้นะไม่น่าได้แล้ววะ อยากกลับก็ได้วะ
アレス、行くぞ。
ไปก็อยากแล้วเหมือนกัน เล่นได้นะผมจะเล่น
弱者が次元の力をコントロールするなんて、
เอาให้มันเสียชุบอ่ะเอาให้มันเสียชุบอย่าให้มันชุบ
そもそも無理な話だ。
มันไม่ชุบอ่ะ
An enemy has been defeated.
ดักเกิดนะดักเกิดนะ ดักเกิดนะดักเกิดนะ
Dark Slayer ยังไม่เกิด
あの女二人は、こんな数の次元モンスターも片付けそうなのか。余裕だ。これこそ俺の力にふさわしい。次元突破。
เฮ้ยเอาบูมานี้เอาบูมานี้
เอาเลยเจอ
เรียก Dark อร์ออกมาแล้ว
An enemy has been defeated.
次元モンスターと
กำลังไปกำลังไป
俺たちの次元の力の源は同じなんだ。
ไล่ได้ไหมอ่ะ
まだわからないのか。アレス、
ลุมหยานอยู่
みんなやっちまえ。
Been defeated.
感じた。
Bloodbath.
すべてを凌駕した
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยีน่าอยู่นี่ยีน่าอยู่นี่
俺の圧倒的な力を。
เฮ้ยมันมั่วมันมั่วแล้วมั่วแล้ว โอเค ยีน่าไม่แรงมากเฮ้ยมูหลาดโดนไหมเนี่ย
よし。
เกือบ
次元山。
เล่นเยน่าได้ปะเล่นเยน่าได้ปะ
ได้ลูก
次元突破。
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เฮ้ยอะไรเนี่ย
มาเริ่มเต้นรำกัน
skill ultimate
เหี้ยต้องให้ตีมี่มันเสียชุบก่อนวะ
ใช่ อยากให้มาเตียจะไปล
これから
พี่เดี๋ยวพี่หาจังหวะโฉบเข้า
このエリアは俺が引き継ぐ。余裕だ。
สวย
โจมตี
ๆอย่าตัวเดียวอย่าตัวเดียว
ยีน่า
An enemy has been defeated.
skill ultimate ยังไม่พร้อม
พี่ทำขวานะ พี่ทำขวาพี่ทำขวา
行け、アレス。
4-4ไว้อยู่มั้ง เยน่าตัวเดียวเยน่าตัวเดียว อุ้ยโดดติด
Enemy has been
เฮ้ย
弱者が次元の力をコントロールするなんて
defeated. Team has destroyed a tower.
そもそも無理な話。
คาเฟ่มันยืนอยู่คนเดียวนะ
skill ultimate
เฮ้ยนึกว่ามันจะเดินตัดมาโอ้โหเมื่อกี้โดนเลยนะถ้ามันเดินตัดมา
ำไปบอก
ไปเอาบนเอาบนเอาบนอย่าพี่ทำล่างมา
どこもかしこも次元の力の匂いがするな。
skill ultimate พร้อมแล้ว
An ally has been defeated.
เฮ้ย ชิบ หาย
Team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
ไปไม่ได้
Your team has destroyed a tower.
あの女二人、
โอ้ไม่ได้แล้วไอ้เหี้ย
こんな数の次元モンスターも片付けられないのか。
ขอไปเอาบัฟก่อน
行け、
ต้องตีด้วย
アレス。
ไม่ฝั่งเราตายสองเลยเหรอวะเนี่ยชิบหายละ
力がみなぎってくるのを感じる。
กันเวได้ไหมเนี่ย
ได้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
次元山。
ถอยก่อนได้นะไม่ต้องอันนี้ก็ได้แค่กันเวฟพอ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
行け、アレス。
กดอับถึก
みんなやっちまえ。
Ally has been defeated.
เอ้าโหตายสองเลยโล
Kill. An enemy has been defeated.
よし。
นี่น่าจะเดินมาเราตายสองเลยหรือ
โอ้ทำไงอะปล่อยพี่ต้องปล่อยพวกเนี้ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Tower has been destroyed.
ใช่ใช่ ดาร์กเกิดแล้วว่ะเกิดทันว่า20วิอ่ะ
ให้ที
これからこのエリアは俺が引き継ぐ。
คาเฟ่มีเกาะท้อนด้วย
行け。
ตาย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 มาชุบไม่ทัน
余裕だ。俺を倒し
มันเกิดสอง
まだまだ。
เฮ้ยมันกลับมาทำไม เออมันจะฆ่ากู ดูเลือดก่อนดูเลือดก่อนดูเลือดก่อน ลำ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 เลย
ป้อมในของเราถูก
โอเคโอเค ไอ้เหี้ยตีมี่จะฆ่ากู
โจมตี
เล่นได้ปะเล่นได้ปะ
アレス、みんなやっちまえ。
ไม่มีเกิดว่ะ
このエリアに
ไม่มีเกิดไม่มีเขียวไปแล้วไปแล้ว
力は全て俺がいて。
skill ultimate พร้อมและศัตรูกำลังไป Dark Slayer
โอเคได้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  ต้องมีคนหนึ่งคนแทง
行け、アレス。俺の力にふさわしい。行け。
ตีมี่ไม่จะฆ่ากูไอ้เหี้ย แม่งพลิกตดเลย
力がみなぎってくるのを感じる。次元
เฮ้ยตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
弱者が次元の力をコントロールするなんて、そもそも無理な話。
ปั๊บ อุ้ย ตายดิเอ้ยเอา <laughs> มันรับไปโดนไอ้นี่ว่าไปโดนลูยี่ตายอ่ะ
โจมตี
เหี้ยแต่อย่าไม่ตายโคตรเซ็ง
ไม่เป็นไรพี่ จบได้
ได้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 อย่ารออย่ารอรอนะมันรอมันบีบขวานะบีบขวานะซ้ายซ้ายซ้ายตีได้
どこもかしこも次元の力の匂いがするな。
ตายไหมสวยไม่มีตัวชุบแล้วไม่มีตัวชุบแล้ว กาแฟไม่มีเกิดด้วย
พร้อมแล้ว super creep จะถูกปล่อย
รอ wave เข้าได้รอ wave เข้าได้มันผลัก wave ออก ตาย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 
感じたか。全てを凌駕した。俺の圧倒的な力を。
โอ้โหตีป้อมไม่ได้โอเค สาดโดดก็ไปกดแข็ง สวยครับงานนี้ ฝั่งมันไม่มีแต่ตัวโกงๆไง <laughs> ไม่ทั้งชุบทั้งไร ว่ากับวงว่ากับบ้านวิในอันดับ2ว่ะ เฮ้ยฟาเรโลมโอ้คาฟินี่เป็นม่วงเอาพี่ไปตายตอนไหนเนี่ยอ๋อตายตอนท้ายนี่หว่าโอเค